แบตเตอรี่พลังงานแสงอาทิตย์มีประโยชน์ในกรณีเกิดแผ่นดินไหวสึนามิ พลังงานจากแสงอาทิตย์ เพียงแค่วางในที่ที่มีแสงแดด เหมาะสำหรับโทรศัพท์มือถือ ไฟฉายทุกชนิด ชาร์จเต็มครั้งเดียวสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้พร้อมกันถึง สิบ เครื่อง ชาร์จโทรศัพท์พร้อมกัน ชาร์จเต็มครั้งเดียวใช้ได้นานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงโดยไม่ต้องไฟดับ หากแบตเตอรี่โทรศัพท์ของคุณหมด ไม่ต้องกังวล ยังมีไฟฉาย แอล อี ดี พร้อมเข็มทิศ และฟังก์ชันขอความช่วยเหลือ เอส โอ เอส ในกรณีเกิดภัยธรรมชาติ เช่นแผ่นดินไหวหรือสึนามิ ยังสามารถใช้เป็นเครื่องมือฉุกเฉินสำหรับการให้แสงสว่าง ชาร์จโทรศัพท์ เป็นต้น แบตเตอรี่พลังงานแสงอาทิตย์นี้ เหมาะสำหรับผู้ที่มีกิจกรรมกลางแจ้งบ่อยๆ สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยในทุกสภาพแวดล้อม ซื้อเดี๋ยวนี้รับส่วนลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมลดราคาชั่วโมงสุดท้าย